หนึ่ง business ยิงได้กี่เพจหนึ่งเพจยิงได้กี่ ad แล้วถ้าเกิดสร้างหลายเพจที่ต่างธุรกิจกันเราต้องสร้าง business บัญชี business แยกไหมต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม เอส เจ แปดแปด Studio วันนี้ก็จะพูดเรื่องคำถามที่ถามบ่อยเกี่ยวกับการยิง ad อ่ะวันนี้เราก็จะมาโฟกัสที่บัญชี business อ่ะเป็นคำถามที่ไม่น่าถามไม่เจ็บลิ้นว่ะอันแรกเลย แต่ก็แต่ก็ดีแรกถามจะได้ไม่ไม่รู้ก็ถามเออแต่มันก็มันก็ไม่น่าถามอันแรกเลยหนึ่ง business สมมติเรามีหนึ่งเพจเราก็ต้องมีหนึ่ง business ถูกปะอย่างน้อยหนึ่ง business แต่ถ้าเกิดเราเปิดสองเพจล่ะเราควรจะสร้างบัญชี business แยกไหมอ่ะก็จะสร้างแยกก็ดีนะเออเพราะว่าเผื่ออีกอันนึงพังมันจะได้มันจะได้แบบมันจะได้มีอีกอันนึงยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ส่วนตัวผมนะผมตั้งแต่ยิง ad มาผมใช้แค่บัญชี business เดียวเออยังไม่เคยโดนปิดเพราะว่าผมขายของผมค่อนข้างมีความมั่นใจสูงอะเออว่าผมไม่โดนปิดเออยังไงผมก็ไม่โดนปิดเพราะว่าผมขายของที่เป็นสายขาวเออขาวจั๊วะเลยขายของที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการโดนแบนเออไม่สุ่มเสี่ยงต่ออะไรทั้งสิ้นถ้าโดนปิดก็อุทธรณ์ไปก็น่าจะได้คืนอะไรอย่างเงี้ยผมโดนจำกัดไปสองรอบรอบแรกตุลารอบที่สองมกราก็โดนแค่จำกัดโฆษณามันก็ยังวิ่งอยู่ส่งบัตรประชาชนไปยืนยันก็ประมาณ สองสาม วันก็เรียบร้อยเอออ่ะอันแรกเลยบัญชี business กับบัญชีส่วนตัวอันไหนมันมันต่างกันไงวะอันนี้ก็เขาว่ากันว่านะตอนก่อนเรียนก่อนที่จะยิง ad น่ะเขาว่าบัญชี business มันจะทำ lookalike และได้แต่ผมลองเอาบัญชีส่วนตัวมาทำ lookalike มันก็มันก็ทำได้นะแต่เขาว่ากันว่าเออเขาว่ากันว่านะเขาว่ากันว่าบัญชี business มันจะอนุมัติ ad เร็วกว่าไม่รู้จริงป่ะนะอันเนี้ยเออมันจะอนุมัติ ad เร็วกว่าบัญชีส่วนตัวอ่ะโดยของผมอ่ะตอนเนี้ยผมมีบัญชีหลักหนึ่งบัญชีเท่านั้นคือหนึ่งบัญชี business แล้วก็จะมีบัญชีไว้ยิงเล่นยิงแบบพวกสายเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอย่างเช่นชุดนอนไม่ได้นอนหรือแบบกางเกงในเสื้อในอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวผมกลัวมันจะแบนเออแม่งมัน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 มองว่าเป็นสื่อลามกเพราะว่าเกงในเสื้อในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ธูปไอ้ไข่ยังไม่ได้ยิงเดี๋ยวจะไปยิงอะไรที่เป็นแบบแนวสายมูหรือแบบสุ่มเสี่ยงอ่ะผมก็จะไปยิงอีกอันนึงซึ่งอีกอันนึงมันเป็นบัญชีส่วนตัวเว้ยเออตอนนี้ก็ยิงยิงชุดนอนแต่ก็ปิดไปแล้วเออเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจตอบคำถามเออไม่ไม่มีแอดมินช่วยเราอันนั้นคนเดียว อ่ะ เราเอามาคำถามเลย หนึ่ง ถ้าเกิดหนึ่งบัญชี business ยิงหลายเพจจะโดนแบนไหม อันนี้ตอบอย่างมั่นใจแล้วห้าวหาญไม่โดนแบน คุณมีหนึ่ง business คุณจะเปิดเนี่ยผมเปิดประมาณสามสิบเพจ ผมใช้แค่หนึ่ง business หนึ่งบัญชีธุรกิจบัญชีเดียว เปิดสามสิบเพจ จบ เพราะ เพราะขี้เกียจขี้เกียจสมัครหลายบัญชีอะเออเวลามันใช่มันง่ายต่อการตรวจสอบเว้ยเฮ้ย มึงสมมติมึงแยกเป็น มึงจะแยกทำไมเป็นห้าอันหกอันอะไรอย่างเงี้ย จะแยกทำไมห้าอันหกอันมันเหนื่อยเว้ยขนาดรวมกันอันเดียวยังต่อไม่ได้เลยเออ จะเจ้ามา ก็รวมกันเป็นหนึ่ง business เออ ก็หนึ่ง business ยิงได้หลายเพจเออหนึ่ง business ยิงได้หลายเพจไม่ผิดกฎกฎข้อไหนวะ เออมันมีมันมีมันมีคนถามมาบ่อยมากเลยนะว่าหนึ่ง business ยิงได้กี่เพจอะไรอย่างเงี้ยยิงหนึ่ง business มากกว่าหนึ่งเพจจะผิดกฎไหมหรือหนึ่ง business ยิงมากกว่าหนึ่งธุรกิจจะผิดกฎไหมเออมันมันเอากฎมาจากมันไม่ผิดมันไม่ผิด อ่ะอีกคำถามหนึ่ง สมมุติเรามีธุรกิจสองประเภทที่ต่างกันอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมุติขายฝอยขัดหม้อหนึ่งเพจ ขายกระโปรงทรงเอนักศึกษาหนึ่งเพจ ขาย ขายปุ๋ยอีกหนึ่งเพจแล้วก็ขาย กฐินออร์แกนิกอีกหนึ่งเพจเราต้องแยกบัญชี business มาเพราะว่ามันคนธุรกิจคนละธุรกิจ ผมก็ตอบตามนี้ครับเพราะไม่ต้องแยก ไม่ต้องแยกเออ Facebook Facebook มันฉลาดอยู่นะ ผมมองว่าการที่ไม่แยกอ่ะมันดีอยู่นะ เพราะว่าต่อให้เราอันนี้อันนี้อันนี้เป็นการมโนนะต่อให้เรา clone ad ไว้เยอะๆอ่ะถ้าบัญชี business เดียวกันอ่ะมันจะยิงมันจะยิงไม่ทับกันมากอ่ะเออแต่ผมลอง ผมเคยลองเอาอีกบัญชี business ยิง สมมุติกระโปรงทรง A อ่ะกระโปรงทรง A ผมเปิดสองเพจนะ เพจ กระโปรงทรง A เพจหนึ่งกับกระโปรงทรง A เพจสองผมใช้คนละบัญชี business คนละ account Facebook ยิงผมรู้สึกว่าแม่งมันแข่งกันแล้วค่า ad มันแพงขึ้นอันนี้เป็นความมโนของผมเองนะเออ แต่ผมลองเอา business เดียวยิงกระโปรงทรง A เพจ A กับเพจ C อ่ะเพจ B กูปิดแม่งเลย รู้สึกว่ามันมันฉลาดในการจัดการมากกว่านะเออฉะนั้นน่ะที่ผม ไม่แยกเพราะว่า Facebook มันฉลาดในการจัดการนะเพราะมีอยู่คนหนึ่งเว้ยมันทักผมมาสามเพจเลยสมมติผมขายกระโปรงทรง A อยู่สามเพจมันทักมาเลยสามเพจเออแต่มันก็ซื้ออันหนึ่งแต่ก็ยังดีไงเพราะว่า มัน คือมันมันบางคนบอกเอ้ยเปลืองเปล่ามันไม่เปลืองหรอกเพราะว่าเข้าถึงคน หนึ่งพัน คนมันก็จ่ายแค่ประมาณร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้เข้าถึง มันเป็นการการันตีว่าแม่งไอคนเนี้ยทักสามเพจแสดงว่ามันอยากได้แน่ๆเออเราต้องดูแลมันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหตุผลที่ผมไม่แยกบัญชี business เออ อ่ะแล้วมีคนถามว่าควรจะแยกไหมคือ Facebook อ่ะมันจดจำด้วยที่มันไม่ไม่จำเป็นต้องแยกนะเอาจริงๆนะเพราะว่าแคมเปญคำว่าหนึ่งแคมเปญนะก็คือหนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างเป็นหนึ่งธุรกิจนะผมมองหนึ่งแคมเปญนะจริงๆนะ จริงๆอ่ะหนึ่งแคมเปญหนึ่งจริงๆถ้าเกิดที่ทำมาให้มันจะให้ทำนะ Facebook อ่ะ หนึ่งแคมเปญนะ ควรจะเป็นหนึ่งธุรกิจอ่ะสมมติผมเปิดธุรกิจชุดนักศึกษาอ่ะผมก็ตั้ง เอส เจ แปดแปด ชุดนักศึกษามหาลัยอ่ะแล้วส่วนชุดโฆษณาชุดโฆษณาก็จะเป็นกำหนดเพื่อกลุ่มเป้ามงกลุ่มเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย ว่าอ้าวกระโปรงกระโปรงทรง A เอายิงไปที่ปีหนึ่งกระโปรงทรง B ทุยกระโปรงพีชยิงไปที่ B ปีสองอะไรอย่างเงี้ยเป็นการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย แล้วส่วน โฆษณาก็เป็นโพสต์น่ะโพสต์ โพสต์โฆษณาก็จะแบบอ่ะกระโปรงทรง A กลุ่มเป้าหมายกระโปรงทรง A ก็มีมีโพสต์หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย มันอยากจะให้ทำหนึ่งธุรกิจต่อหนึ่งแคมเปญอะไรประมาณเนี้ยถ้าผมเดานะเออแต่ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดทำอย่างนั้นมันจะง่ายต่อการจัดการเออมันจะง่ายต่อการจัดการเพราะว่ามันจะกระจายงบ ยิงแบบมันจะเป็น ซี บี โอ ในเชิงธุรกิจต่อหนึ่งธุรกิจเลยอะเออแต่มันก็ไม่รู้อะมันไม่มีใครทำผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกัน อ่ะ อ่ะอันแรกนะหนึ่งหนึ่ง business ยิงกี่เพจกี่ประเภทธุรกิจก็ได้เหมือนกันเออ อันนี้ผมอันนี้ผมยืนยันว่ามันไม่โดนแบน อ่ะอันที่สอง มีคนส่งมา ว่าซิมสำหรับยิง ad คือที่อะไรอ่ะ ก็ผมอย่างนี้เว้ยผมบอกอย่างนี้มันจะมีสายที่เรียกว่าอะไรวะ สายฟาร์มฟาร์มฟาร์ม account เออสายฟาร์ม account คืออะไรสาย carry เหรอไม่ใช่ carry มันต้องฟาร์มปลา คือมันจะมีสายที่เอาเบอร์โทร Facebook ไม่ได้เบอร์โทรเอาซิมมือถือมาสมัคร Facebook เป็นสมมติสักสมัครสิบบัญชีเพื่อจะได้มีบัญชียิงโฆษณาสิบอันโดยสิบบัญชีนั้นก็แบบ จะใช้สิบซิมไงเพื่อที่จะให้แบบเน็ตคนละอันหรือแบบใช้มือถือสิบเครื่องในการสร้าง Account แล้วก็แบบแกล้งโพสต์แกล้งอะไรให้เหมือนกับว่า Account มีตัวตนเออเพราะว่าการที่เราสร้างเฟซแล้วมายิงโฆษณาเลยส่วนมากมันจะ โดนปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเออ มันก็เลยแบบสร้างสร้างแบบ สร้าง Account ให้มันมีเรื่องราวมาฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ฟาร์มไว้เพื่ออะไร เพื่อพวกนี้เขายิงสายเทากันแบบพวกสายปั่นบาร์ตอนแรกงงมากเลยงงมากเลยมันคือที่อะไรปั่นปลาปั่นบาร์ปั่นปั่นบินอะไรอย่างเงี้ยมีสปอนเซอร์มา พี่คะรับสปอนเซอร์ไหมคะ ทำอะไรครับปั่นบาร์เอ้ยปั่นบินกูไปหาโอ้โหปั่นบินปั่นบาร์มันก็คือไอ้พวกบาคาร่าผมก็ไม่เอาอ่ะมันไม่เอามันผิดกฎหมายไม่ร้องหน่อยเหรอคะอ้าวโห บางทีก็งงนะเออกูแอบอันนี้แอบสงสัยว่ะ ลงทุนสามร้อยปั่นปั่นให้ได้สามพันการันตี การันตีอะไรวะ ถ้าเกิดเสียคืนทุนสามเท่าเอ้ยคือเหี้ยอะไรคือหมายความว่า กูลงไปสามร้อยอย่างเงี้ยแล้วมึงจะปั่นให้กูได้สามพันแต่ถ้าเกิด แตกมึงคูณให้กูเก้าร้อยแล้วแล้วมึงจะได้เหี้ยอะไรวะเออมึงจะได้เหี้ยอะไรวะมึงไม่มึงไม่เก็บเงินสามร้อยมาไว้ปั่นเองวะอันนี้แอบงงนะเออ เนี่ยมีแบบสปอนเซอร์โอ้โหปั่นบาร์ แล้วก็จำได้สมัยสมัยที่คนติดตามพันกว่าๆก็จะมีเด็กเกรียนมาขอซื้อ account บอกว่าขอขอซื้อ account ขอ ถามว่า channel ขายไหมกูก็กูก็เกรียน ก็ กูก็ถามว่าให้เท่าไหร่นี่แต่ไม่ขายหรอกมันบอกว่ามันก็ถามว่าสร้างรายได้ยังกูก็ด่ามันไปเอ้ามึงไม่ได้ติดตาม channel กูจริงๆนี่หว่าถ้ามึงติดตาม channel กูจริงๆอะกูสร้างรายได้ไปนานแล้วกูก็เคยบอกอยู่ใน channel มันขายเท่าไหร่กูกูก็บอกว่าเป็นแสนอะซื้อไหวหรอไม่การอย่าบ้าว่ะ มันมีการมันก็บอกว่าอย่ามาเวอร์ว่ะเออ channel คนติดตามแค่นี้ ทำไมขายเป็นแสนเอ้า ก็ก็ก็กูก็กูขายของออนไลน์ได้เป็นแสนกูก็ขาย channel เท่ากับยอดขายที่กูขายมีการเอองั้นงั้นงั้นเก็บไว้ใช้เองหรืออะไรอย่างเงี้ย จะบอกอย่างนี้เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็น channel Facebook channel Facebook หรือ channel YouTube หรือเออ channel Facebook บัญชี business อะไรอย่างเงี้ย ราคาซื้อราคาขายมันไม่มีค่าเอาจริงๆบัญชี business เห็นมันขายกัน สองพัน สามพัน โกงกันตั้งเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยบัญชี business น่ะมันไม่มีค่าอะไรหรอกมีค่าแค่หลักพันบัญชีที่ Facebook ก็บัญชี YouTube ก็มีค่าแค่หลักพัน แต่สิ่งที่จะมีค่านะคือ การเราเราไปสร้างคุณค่าให้สิ่งเหล่านั้น เนี่ยอย่างอย่างบัญชีผมเนี่ยผมก็อยากถ้าขายแสนนึงมีคนซื้อป่าวะแบบ ลูกลูกคงลูกค้า ฐานข้อมูลลูกค้าเพียบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะมันมันมีคุณค่าหรือ channel YouTube ตอนเนี้ยนับวันมันยิ่งมีมูลค่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเออ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเว้ยเออคือของพวกเนี้ยต้นทุน เริ่มต้นนะมันจะด้อยค่าอยู่ที่ว่าเราจะใส่ค่าให้มันเองเหมือนกันบัญชี business เราก็ต้องใส่ค่าโดยการโฆษณาดีๆอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นน่ะใช้บัญชีใช้บัญชีไหนก็ยิงก็เหมือนกันเออ อยู่ที่ว่าเราจะใส่คุณค่ามันเป็นอะไร อีกอันนึง ที่แนะนำคือ งงมากเลยเนี่ย คือบางคนทำไมต้องเติมคือพวกคุณไม่รู้จักคำว่าบัตรเครดิตกันเหรอครับ บางคนเติมเติมยอดไปแล้วยอดทำไมไม่เข้าค่ะผมเคยพูดไปแล้วว่าไม่มีบัตรเครดิตอะก็ใช้แอป Ad Wallet ของ ของไอ้อันนั้นน่ะ ของ ของไปรษณีย์ไทย แอปแอป Ad Wallet ของไปรษณีย์ไทยแล้วก็มาผูกกับ PayPal อ้าวทำไมเนี่ยพวกคุณอะไรพวกนี้คุณไม่ค่อยศึกษากันน่ะผมพูดไปแล้วคุณก็ไม่สนใจคุณจะสนใจแต่กลุ่มเป้าหมายสนใจขายเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่สนใจอะไรรอบตัวเออความรู้รอบตัวมีคุณจะได้เปรียบคุณจะไม่เสียเวลาอ่ะจดและใครสนใจก็จด จะไม่พูดอีกแล้ว เห็นถามกันเยอะกูก็ขี้เกียจตอบกูตอบคลิปนี้เลย เราวิธีใช้วิธีจ่ายค่าโฆษณาที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ คือหนึ่งไปใครไม่มีบัตรเครดิตมึงก็ไปสมัครแอป Ad Wallet หรือมึงไปสมัครไอ้ K-Bank ของกสิกรกสิกรบ้าบอคอแตกอะไรก็ได้ แล้วก็เอาบัตร มาผูกกับ แต่ถ้าเกิดใครอายุไม่ถึงเนี่ยก็สมัครสมัคร Ad Wallet น่าง่ายดีแล้วก็ส่งค่าบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รูดได้ อ่ะเต้าเจี้ยวมาเนี่ยแล้ว เร็วเต้าเจี้ยวมา เร็ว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 หมาไปไหนวะ เนี่ย เต้าเจี้ยวมาเนี่ย เออเออกดจับกดจับเออก่อนใครไม่มีบัตรเครดิตก็ใช้ Ad Wallet นะเออหรือใช้ไอ้ K-Bank อะไรสักอย่างอ่ะที่มันไปผูกกับ ไลน์ แล้วก็จ้างบัตรได้ไม่จำกัด แต่บางคนเอ้าสร้างบัตรไม่จำกัดเคยเคยเจอปะ สมมติเราเราไปผูกแค่บัตรเดียวอย่างเงี้ย แล้วมัน แล้วมันตัดไม่ได้มันก็ชิบหายแล้วไปผูกเยอะๆมันก็รำคาญผมมีวิธีที่ง่ายที่สุดนะ คือให้ Facebook ตัดผ่าน PayPal รู้จักรู้จักป่ะ PayPal คืออะไรไปหาเองเออเออแต่ ติดว่ะ PayPal ลืมไป PayPal มันไม่รับสมัครคนไทยแล้วว่ะผมมีบัญชี PayPal เก่ามันก็เลยยังใช้ได้มันบอกว่ามันจะรับสมัครปีนี้แหละไปติดตามให้ดี ใครแต่ว่าใครที่มี PayPal นะเออ ผม หรือใครยังไม่มีก็ไปติดตามไอ้ PayPal ว่าแม่งมันจะรับตอนไหนตอนนั้นผมจะสมัครอีกอันนึงมันไม่รับว่ะ อ่ะใครที่มี PayPal นะ คุณเอาบัตรเครดิตสักสิบยี่สิบบัตรไปผูกกับ PayPal แล้วก็เอา PayPal ไปจ่ายใน Facebook อ่ะเวลาตัด Facebook มันก็จะตัดผ่าน PayPal มันก็จะแบบสมมติมึงตัดบัตรแรกไม่ได้มันก็จะไปตัดบัตรสองตัดบัตรสองไม่ได้ก็จะไปตัดบัตรสามมันก็จะไปหาตัดบัตรที่มีอ่ะที่ผูกกับ PayPal ฉะนั้นน่ะเอา เอา PayPal เป็นเหมือน Payment Gateway เฉยๆเออ แล้วก็เอาบัตรไปผูกกับ PayPal มันต้องมีเงินสักบัตรนั่นแหละที่ตัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นคำถามอะไรง่ายๆเกี่ยวกับบัญชีบิต แล้วก็มีคนถามมาอีกเว้ยขายแมสได้ไหมผมก็งงนะอะไรที่เขาห้ามทำไมมึงขายกันวะ ก็มันมีคนบอกว่าเนี่ยมีคนอยู่คนนึงเขาขายดีมากเลยอยู่สองขายอยู่สองอาทิตย์ที่เขาขายดีอะเพราะว่า Facebook มันยังตรวจไม่เจอ Facebook มันยังตรวจไม่เจอไงแล้วเขายังขายได้คนอื่นมันไม่ขาย เดี๋ยวพอบางคนขายไปเอ้าบัญชีบินไม่มีบัญชียิงโฆษณา กำไรมันไม่ได้มากอะไรนักหนาหรอก ไอ้แมสเมิร์ดอะไรอย่างเงี้ยแถมเสี่ยงติดดอยด้วยเออวันราคาผันผวน อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอะไรที่ห้ามชอบทำกันเหลือเกิน เนี่ย แล้วก็อะไรอีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเต้าเจี้ยวแบบอันนี้ นี่ซีนีมาระดับ อ่า ฮ่า cinema กล้องระดับฮอลลีวูด จบคลิปจบคลิปเลยดูหมาดีกว่าขี้เกียจพูด ดู หมาหรือควายกินหญ้าเนี่ย ตาเข้าบ้านเจ้าเจ้า <laughs> อ่าเข้าบ้าน
ประคองเลยเหรอ